สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรายังเรียนกันอยู่ใน Unit ทู It's more interesting วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ สามสิบเก้า และหน้า สี่สิบ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเนื้อหากันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเก้า นะคะ จะเป็นการทดสอบการฟังของนักเรียนนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ฟังคำศัพท์นะคะ เปรียบเทียบและเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับคำที่ได้ยิน ความหมายตรงกันข้ามหมายความว่าอย่างไร คือสิ่งที่ตรงข้ามกันนะคะ ตัวอย่างเช่น fat ที่แปลว่าอ้วน อ้วนตรงข้ามกับอะไรคะ อ้วนก็ต้องตรงข้ามกับ thin ที่แปลว่าผอมนะคะ หรือจะเป็น good ที่แปลว่าดี ตรงข้ามกับอะไรคะ ตรงข้ามกับ bad ที่แปลว่าเลวหรือแย่นั่นเองค่ะ slow ที่แปลว่าช้า ก็ตรงข้ามกับ fast ที่แปลว่าเร็วนะคะ และยังมีคำศัพท์อีกมากมายเลยนะคะ ที่นักเรียนรู้จักกันดี เช่น short เตี้ย long ยาวหรือสูงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เพื่อที่นักเรียนไปฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษาจะได้ฟังได้ง่ายขึ้น นักเรียนอย่าลืมนะคะ เลือกคำที่ตรงข้ามกับคำที่เจ้าของภาษาพูด ถ้าเจ้าของบอก fat เราก็ต้องบอก thin แบบนี้นะคะ ถ้าเจ้าของภาษาบอกว่า fat อ้วน นักเรียนก็ต้องเลือก thin ผอม ข้อที่หนึ่งนะคะ มีคำว่า a new bike a new car a new cap นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ฟังเสียงจากเจ้าของภาษา และให้นักเรียนนะคะ วงกลมรอบคำศัพท์แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ยังไม่ใช่ของจริงนะคะ ข้อที่สองนะคะ มีคำว่า a quiet class a noisy class a loud class สามนะคะ an old woman a fat girl a beautiful woman สี่นะคะ มีคำว่า a tall tower a low building a small board ห้านะคะ มีคำว่า a short man a slim boy a chubby girl นะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
Number one. An old car. Number two. A noisy class. Number three. An ugly woman.
Number four. A high building. Number five. A chubby boy.
เป็นไงบ้างคะ ฟังจบกันแล้วทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องเลือกคำศัพท์ที่ตรงกันข้ามกับที่เจ้าของภาษาพูดนะคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่แน่ใจ ให้นักเรียนฟังซ้ำได้นะคะ ต่อไปนะคะ คือแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเก้า ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของการฟังจากเจ้าของภาษาอยู่นะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนฟังข้อความแล้วเขียนวงกลมรอบตัวอักษร A B หรือ C หน้าคำตอบที่ถูกต้อง การฟังครั้งนี้จะยากกว่าเมื่อกี้นะคะ เพราะครั้งนี้นะคะจะเป็นการฟังเรื่องราวและก็มีคำถามถามนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจฟังให้ดีและก็เลือกคำตอบนะคะ ให้ถูกต้องมีเพียงแค่หนึ่งคำตอบนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อ A นะคะที่อ่านว่า Jim B นะคะอ่านว่า Bob ถ้านักเรียนเลือกข้อ A ที่เป็น Jim นะคะ ก็วงกลมรอบตัว A แบบนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ A นะคะ her friend B Jackie สามนะคะ A นะคะก็คือ a hot dog B นะคะก็คือ a hamburger ข้อสี่นะคะ A ก็คือ Mary B นะคะก็คือ Joy C ก็คือ Jane ข้อที่ห้านะคะ A คือ a kangaroo B ก็คือ an elephant ส่วน C นะคะ a rabbit เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อนะคะ คือข้อที่หนึ่งเมื่อยกตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปฟังเจ้าของภาษากันนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มาจากประโยคจริงที่นักเรียนจะได้ฟังเลยนะคะ จะมีประโยคด้วยกันทั้งหมดสามประโยคนะคะ ประโยคแรกบอกว่า Jim is forty kilograms Bob is forty-five kilograms นะคะ นี่คือข้อความหรือข้อมูลที่เขาให้มานะคะ แล้วเขาก็ถามว่า Who is heavier ใครหนักกว่า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาข้อความจากประโยคที่เขาบอกมาตอบคำถามนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วให้วงกลมที่ A หรือว่า B ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำถามจากเจ้าของภาษากัน แต่ครูมีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยของครูก็คือ ครูเนี่ยจะดึงประโยคคำถามออกมาให้ และนักเรียนก็ลองฟังที่เขาถาม แล้วก็ที่เขาเล่าให้นักเรียนฟังให้ดีนะคะ ข้อที่สองนะคะคำถามมันจะมีว่า Who is younger? ใครอ่อนกว่ากันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนต้องไปฟังเนื้อเรื่องนะคะ ข้อที่สามถามว่า Which is cheaper? อันไหนถูกกว่ากัน เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษานะคะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์จะถามประมาณนี้นะคะ ถามว่า Who is the smallest? ใครนะคะ เตี้ยที่สุด เดี๋ยวนักเรียนฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ถามว่า Which animal has got the biggest ear? A rabbit, a kangaroo, or an elephant? นี่คือคำถามทั้งห้าข้อ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
Number one. Jim is forty kilograms. Bob is forty-five kilograms. Who is heavier? Number two. Jackie is eleven years old. Her friend is thirteen years old. Who is younger? Number three. A hamburger is thirty-five baht. A hot dog is twenty-five baht. Which is cheaper? Number four. Mary wears a medium-sized t-shirt. Joy wears a small-size t-shirt. Jane wears a large-size t-shirt. Who is the smallest? Number five. Which animal has got the biggest ears? A rabbit, a kangaroo, or an elephant?
จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดการฟังแบบที่สอง นักเรียนหาคำตอบได้ไหมคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนฟังซ้ำนะคะ เพื่อที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพและข้อความที่ตรงกันข้าม จะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดการฟังอ่านออกเสียงครั้งที่หนึ่งที่เราทำไปนะคะ ก็คือจับคู่คำที่ตรงกันข้ามค่ะ เรามาดูคำศัพท์ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนกันก่อนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ a large bedroom แปลว่าห้องนอนกว้างค่ะ A new car แปลว่ารถคันใหม่ค่ะ A cheap shirt เสื้อยืดราคาถูกค่ะ A tall boy เด็กผู้ชายสูงค่ะ A strong man ผู้ชายแข็งแรงค่ะ ทางด้านขวามือของนักเรียนบ้างนะคะ มีคำว่า an expensive shirt เสื้อยืดราคาแพง A short boy เด็กผู้ชายเตี้ย An old car รถยนต์คันเก่า A weak man ผู้ชายอ่อนแอ A small bedroom ห้องขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องจับคู่ข้อความกับรูปภาพที่มันมีคำตรงกันข้าม ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า a large bedroom ข้อนี้แปลว่าห้องนอนขนาดกว้างนะคะ กว้างก็ต้องคู่กับอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คู่กับเล็กหรือแคบก็จะเป็นคำว่า a small bedroom นักเรียนก็โยงเส้นแบบนี้นะคะ โยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนักเรียนก็ทำข้อที่สองค่ะ a new car และก็ข้อที่สามนะคะ a cheap shirt ข้อที่สี่นะคะ a tall boy ข้อที่ห้านะคะ a strong man เราก็จะจบแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ นักเรียนทำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกทบทวนเนื้อหาและอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ